นายกรัฐมนตรีรับข้อเสนอชาวเชียงใหม่ สร้างสนามบินแห่งที่สอง ขยายเวลาขึ้นลงเครื่องลั่นงบประมาณแผ่นดินมีอยู่จำกัด ต้องใช้ภาษีเหมือนเงินในกระเป๋าทุกคน ยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะได้เดินทางมายังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พบปะผู้ประกอบการเพื่อรับฟังปัญหาภาพรวมของจังหวัดเชียงใหม่ และประเด็นการส่งเสริมผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่หรือสตาร์ทอัพ โดยกลุ่มผู้ประกอบการขอเสนอนายกรัฐมนตรีให้เปิดขยายเที่ยวบิน เสนอสร้างสนามบินแห่งที่สองที่จังหวัดเชียงใหม่ ขอสนับสนุนดิจิทัลระบบถนนเชื่อมต่อ ยี่สิบห้า อำเภอ ดึงงานใหญ่ๆเข้ามาที่จังหวัดเชียงใหม่ นายเศรษฐาบอกว่าหลายเรื่องเราตระหนักดีอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยมหาเสียง พอมีรัฐบาลขึ้นมาจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นจังหวัดแรกๆที่รัฐบาลได้เดินทางมารับฟังปัญหา ซึ่งก่อนจะเดินทางมาก็มีการหาทางออกกันไว้บ้างแล้วว่าจะเป็นอย่างไรในเรื่องของสนามบินจะต้องขยายเวลาเพื่อให้เที่ยวบินต่างประเทศลงมาเยอะขึ้น ซึ่งก็น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ ส่วนกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะมีการยกเว้นวีซ่าของคนจีน นายกรัฐมนตรีเชื่อว่าจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ซึ่งเชียงใหม่เป็นที่กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนให้ความสนใจ ส่วนการสร้างสนามบินแห่งที่สองก็อยู่ในแผนงานอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามขอยืนยันว่าการทำงานไม่ใช่เพื่อจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง ขณะที่ซอฟต์พาวเวอร์นั้น นายเศรษฐาบอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ระดับกระทรวง พร้อมขอไม่ต้องห่วงถือเป็นเรื่องสำคัญ ขณะเดียวกันก็รู้สึกดีใจกับข้อเสนอที่บอกว่าจะมีการผลักดันจังหวัดให้ สิบสอง เดือน สิบสอง อีเวนต์ ตนเชื่อว่ารัฐบาลนี้พอทำงานตรงนี้เราไม่อยากจะมีข้อแก้ตัวว่านี่เป็น low season ไม่อยากจะให้ทางสมาคมโรงแรมมีรายได้ต่ำลงเพราะเป็น low season ตนเชื่อว่าทุกๆเดือนจะเป็น high season ของจังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าหลายๆประเทศก็มีปมอากาศที่แตกต่างกัน ขอขอบคุณสนุก ดอท คอม